สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู แผงโซลาร์เซลล์มือสองนะครับ ที่ ซื้อมาในราคาที่ถูกมากนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณสิบโมง โอ้แดด กำลังได้ที่นะครับ สำหรับปีนี้ที่บางพื้นที่ที่ค่อนข้างแล้งนะครับ อากาศแล้งและก็น้ำไม่เพียงพอนะครับ ผมเอามาประยุกต์ใช้งานจริงนะครับเราจะพามาดูนะครับ อันนี้เป็นลำห้วยธรรมชาตินะครับ สูบไกลมากครับ เป็น ปั๊มโซลาร์เซลล์ แบบจุ่มนะครับ เราสูบสองระบบนะครับ ทั้งน้ำมัน น้ำมันโดยใช้รถไถนาเดินตามนะครับ แล้วก็นี่คือ นี่คือปั๊ม ที่เราสูบขึ้นมานะครับ เป็นปั๊มสี่นิ้วครับ จุ่มจากลำห้วยเลยนะครับนี่ ส่งไกลมากๆครับ แต่ได้น้ำที่เป็นที่น่าพอใจนะครับ ตอนนี้เวลา แดดกำลังดีนะครับ ในช่วงหน้าฝนนี้ก็จะ มีแดดบ้าง เป็นบางเวลาเป็นบางช่วงนะครับ อันนี้เป็นแผงโพลีนะครับ ผมทำแบบง่ายๆบ้านๆนะครับ ไม่ต้องลงทุนเยอะอะไรนะครับ เพราะเราต้องการแค่น้ำนะครับ ไม่ต้องการ ว่าต้อง ทำสวยงามหรือแข็งแรงต้องใช้เหล็กก็ใช้เศษ วัสดุที่มีอยู่แหละครับ ไม้ไผ่ที่เรามีนะครับ แล้วก็ ผลที่ได้ครับโอ้น่าพอใจมากครับ ก็ถ้าเกิดสนใจก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ว่าต่อยังไงทำยังไงนะครับ เป็นปั๊ม brushless นะครับสี่นิ้ว อย่างที่เคยนำเสนอข้อมูลก่อนหน้านะครับ ว่า จริงๆปั๊มตัวนี้ถ้าแดดเต็มที่แล้วก็ถ้าสูบไม่ไกลมากนี่จะได้อยู่ที่ ห้าสิบคิวนะครับ น้ำจะประมาณห้าสิบคิว แต่ตอนนี้ก็ถือว่าน่าพอใจครับ ถ้าเทียบกับท่อก็น่าจะประมาณ ท่อสองนิ้วนะครับ ท่อ พี วี ซี สองนิ้วเนี่ยถือว่า ใช้ได้นะครับ ถือว่าแรงนะครับ แดดดีๆหน่อย ถ้าเกิดคนที่มีทุนหน่อยนะครับ เปลี่ยนแผงตัวนี้นะครับ ให้เป็นเป็นแผงแบบ mono นะครับ แบบ mono แบบ half cell หรือ full cell ก็ได้นะครับ ก็จะถือว่า ใช้ได้เลยนะครับ อันนี้คือผมซื้อมาถูกมากครับ หลักร้อยครับ ราคาแผงหนึ่ง สี่แผงนี่ไม่ไม่ถึง สามพัน นะครับนี่ แต่ผลที่ได้คือ น่าพอใจมากครับ รวมปั๊มรวมอะไรไม่เกิน หนึ่งหมื่น นะครับ สนใจทักถามกันมาได้นะครับผม ครับ สวัสดีครับ